นนะคะ สีจากสายรุ้งนะคะ สายรุ้งนะคะ สายรุ้งจะมีเจ็ดสี จะมีสีม่วง สีคราม สีน้ำเงิน สีเขียว สีเหลือง แสดแดง เป็นเจ็ดสีนะคะ รวมแล้วเป็นเจ็ดสีนะคะ ม่วงครามน้ำเงินเขียวเหลืองแสดแดงนะคะ เตรียมไว้รอเลยนะคะ ก่อนที่เด็กๆจะลงมือทำคุณครูได้อัดคลิปไว้เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวจะให้เด็กๆดูคลิปวิดีโอจากของคุณครูนะคะ เดี๋ยวแล้วเราค่อยมาทำลงมือทำพร้อมๆกัน ดีไหมคะ ดีไหมคะ
คุณครูหนูมีแต่สีแดงไม่มีสีแสดค่ะ
เอาสีอะไรแทนนะลูก มันมีเจ็ดสีนะคะ สีเทียนแทนก็ได้ค่ะ เอาสีเทียนแทนก็ได้นะคะ ไม่เป็นไรนะคะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆ สัปดาห์นี้เรามาเจอกันอีกแล้วนะคะ ในวิชาศิลปะหน่วยสีแสนสวยนะคะ วันก่อนนะคะเราทำตัวหนอนหลากสีไป
เดี๋ยวนะคะลูก เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ แป๊บนึงนะคะ ได้ยินมันดังแค่นี้นะลูก
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆ สัปดาห์นี้เรามาเจอกันอีกแล้วนะคะในวิชาศิลปะหน่วยสีแสนสวยนะคะ
ได้ยินนะ
วันก่อนนะคะเราทำตัวหนอนหลากสีไปใช่ไหมคะ เรามาดูกันว่าวันนี้คุณครูมีศิลปะอะไรมาให้เด็กๆทำกิจกรรมกันนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาทำรุ้งนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูว่ารุ้งกินน้ำมีกี่สีนะคะ เดี๋ยวให้ครูจันเพ็ญแนะนำอุปกรณ์เลยค่ะ
อุปกรณ์ของเรานะคะลูก วันนี้มีถาดด้วยนะคะอุปกรณ์นะค่ะ
สีจากสายรุ้งนะคะลูก ดูนะมีกี่สีนะ
มีสี
สีเทียน
สีเทียนนะคะ สีเทียน ยี่สิบสี่ สี สิบสอง สีได้หมด กระดาษนะคะลูก กระดาษ เอ สี่ กระดาษเปล่าๆนะคะ แล้วก็ สีสายรุ้ง สีเทียนใช่ไหมคะ ก็จะมีสีม่วง คราม น้ำเงิน เขียว เหลือง แสด แดง มีเจ็ดสีนะคะลูก มีเจ็ดสี เดี๋ยวจะให้คุณครูไมค์นะคะ วาดรูปนะคะก้อนเมฆสายรุ้งนะคะ เด็กๆดูนะคะว่าครูไมค์จะวาดยังไงนะ เด็กๆติดตาม
เด็กๆดูนะคะ คุณครูไมค์จะเริ่มลงมือวาดรูปแล้วนะคะ
อ่า ครูจะเริ่มวาดจากก้อนเมฆก่อนนะคะ
อ่ะเด็กๆทำไปพร้อมกับคุณครูไมค์เลยนะคะ
วาดก้อนเมฆสองก้อน เสร็จแล้วครูก็จะวาดสายรุ้ง
เด็กๆวาดสายรุ้งเจ็ดสายนะคะ เพราะว่าเราจะใช้สีเจ็ดสีระบายสีสายรุ้งกันค่ะ
ช่วยกันระบายนะ เดี๋ยวเรามาช่วยกันระบายสีนะคะว่าสีรุ้งมันมีสีอะไรบ้าง เด็กจำได้ไหมเอ่ย มีสีม่วง มีสีคราม มีสีน้ำเงิน มีสีเขียว มีสีเหลือง สีแสด สีแดงนะคะ ครบเจ็ดเส้นหรือยังคะ เราซื้อมา
ครบแล้วค่ะ
อ่า
โอเคค่ะ
เรียบร้อยไปแล้วนะคะ เห็นไหมคะเด็กๆเด็กเห็นไหมคะ
นี่อ่ะ
โครงร่างมานะ ตอนนี้จะเป็นสายรุ้งแล้วนะคะ จะได้เป็นสายรุ้งแล้ว อ่า
ระบายสีกันเลยค่ะเด็กๆ
มาเดี๋ยวเราช่วยระบายก้อนเมฆนะคะ มาช่วยกันช่วยกัน
เริ่มจาก สีม่วง
เริ่มจากสีม่วงนะคะเด็กๆ สีม่วง แล้วก็สีครามนะคะ
อ่าน้องครูจันเพญจะช่วยระบายครูน้องแก้มช่วยกันระบายนะคะ
ชุบชุบชุบอย่างรวดเร็วนะคะ นี้เราจะไปอย่างรวดเร็วเลยนะ
สีม่วงเสร็จแล้วนะคะ ต่อไปเป็นสี
ครับ
คราม จะตามด้วยสีน้ำเงินนะคะ น้ำเงินเสร็จแล้วจะเป็นสีเขียวนะคะ เขียวเสร็จแล้วเราจะต่อด้วยสีเหลืองนะคะเด็กๆ ถัดจาก เป็นสีแสดนะคะ
ระบายเข้มๆเลยนะคะลูก เข้มๆเลยนะคะ สีเทียนมันจะเข้มมากเลยนะ สีเทียนนะ เข้มมากเลย โอ้ช่วยกันหลายคนนี่เร็วเหมือนกันเนาะ
อันนี้จะเป็นการฝึกกล้ามเนื้อมัดเล็กของนักเด็กๆด้วยนะคะ แล้วก็ฝึกการประสานสัมพันธ์ระหว่างมือกับตานะคะ ใครที่ระบายสีไม่ออกนอกเส้นเลย แสดงว่าสายตา กับครูประสานสัมพันธ์กันดีมากๆเลยนะคะ อ่าสีสุดท้ายนะคะ เด็กๆจะเป็นสีแดงนะคะ
เรียบร้อยอ่ะเราซื้อมาชูชูผลงานค่ะค่ะ
ได้ผลงานแบบนี้นะคะเด็กๆของใครเสร็จแล้วสามารถโชว์ผลงานให้คุณครูกับเพื่อนๆดูได้นะคะ
อ่าเสร็จแล้วนะคะ เห็นไหมคะ
แล้วก็อย่าลืมนะคะสำคัญเลยส่งงานมาทางไลน์ด้วยนะคะ คุณครูรอตรวจงานอยู่นะ
เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเด็กๆ ตอนนี้จบแค่นี้จบคลิปแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ
อ่ะเด็กๆจ๋าเดี๋ยวเรามาทำพร้อมๆกันเลยนะคะ เด็กๆวาดก้อนเมฆข้างล่างเลยค่ะ เอาสีมาเลยนะคะ วาดก้อนเมฆค่ะ ข้างล่างนะคะ สองก้อนนะคะ ลูกสองก้อนห่างๆกันนะคะ หยัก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 นะคะ วาดก้อนเมฆหยักหยักนะคะ สองก้อนได้หรือคะ วาดก้อนเมฆสองก้อนเสร็จแล้ว วาดก้อนเมฆสองก้อนนะคะ เดี๋ยวระบายสีนะคะลูก เดี๋ยวระบายสีฟ้านะคะ วาดก้อนเมฆแล้วนะคะ วาดก้อนเมฆสองก้อนแล้วระบายสีฟ้า อ่า ลงมือทำเลยค่ะ แล้วก็โยงเส้นสายรุ้งเส้นแรกให้มันโค้งๆข้างบนเลยนะคะ ลูกโค้งไปข้างบนเลยนะคะ โค้ง โค้งขึ้นข้างบนเลย โค้งขึ้นนะคะ ให้มันได้เจ็ดเส้นนะลูก ให้มันได้เจ็ดเส้นนะคะ อันนี้ครูทำเสร็จแล้วเด็กๆดู ดูตัวอย่างของครู โค้งนะคะลูกโค้ง น่ากำลัง โอ้จะได้มันหัน
คุณครูค่ะเอาโชว์ให้ดูหน่อยนะคะ ได้ไหมคะ
ค่ะเดี๋ยวจะชูค้างไว้ให้ดูนะคะ โอเคค่ะ โอเคนะคะ
ครูไม่เปิดไมค์อ่ะไม่ได้ยินคุณครูพูดอ่ะ
มาแล้วคุณสมบัติวาดสายรุ้งด้วยนะคะ รุ้งมีกี่สีคะ อย่าลืมนะ โชว์ผลงานด้วยนะคุณสมบัติอะ มาช้า
ครูสมบัติมาลา
ไหนเด็กๆได้เจ็ดสีหรือยังลูก ได้เจ็ดหรือยังคะ เส้นโค้งได้เจ็ดเส้นหรือยังคะ ได้เจ็ดเส้นแล้วนะคะ สีแรกคือสีม่วงนะคะลูก สีม่วงแล้วก็นี่คือสีน้ำเงินนะคะลูก คราม สีครามคือสีน้ำเงินนะคะ แล้วก็สีฟ้านะคะ ม่วงครามน้ำเงิน เขียว เหลือง แสด แดง เด็กๆรู้จักหรือยังคะ สีสายรุ้ง ได้เสียงพัดลมมันเข้า
ครูครับ เราระบายสีข้ามได้ไหม
ระบายสีข้ามได้นะคะ แต่ต้องเรียงนะคะ สีแรกคือสีม่วงนะคะลูก สีม่วง สีที่สองคือสีคราม สีที่สามคือสีฟ้า เขียว สีต่อไปสีที่สี่เขียว ห้า เหลือง หก แสด เจ็ด แดง ใครจะระบายสีแดงข้างบนก่อนก็ได้นะคะ ม่วง คราม น้ำเงิน เขียว เหลือง แสด แดงนะคะลูก
คุณครูไม่นับเหมือนจินตคณิตเลย
สมบัติเสร็จแล้วเหรอ
คุณครูทำไมไม่นับเหมือนจินตคณิตอ่ะ
โอ้เมื่อกี้เราซื้อสอนแล้วไง เดี๋ยวจะอัดคลิปนะคะ สัปดาห์หน้าจะมีจินตคณิตเพิ่มมานะคะ จะมีนับมือนะคะ นับนิ้วนะ เด็กไปบริหารนิ้วมานะคะ อาทิตย์หน้าคณิตศาสตร์นะคะ จะมีสีม่วง คราม น้ำเงิน เขียว เหลือง แสด แดงนะคะ ม่วง คราม น้ำเงิน เขียว เหลือง แสด แดง สีรุ้งนะคะ สีสายรุ้งนะคะ เวลาฝนตกแล้วมีแดดออก สายรุ้งจะปรากฏขึ้นนะคะลูก เด็กๆสังเกตไหมคะว่ามันมีสีตามที่คุณครูบอกไหม เดี๋ยวถ้าฝนตกหรือว่าเกิดฝนตกหรือแล้วมีแดดออกนะคะ เด็กๆไปสังเกตดูนะคะ ว่าสีสายรุ้งอ่ะ มันเป็นแบบที่คุณครูบอกไหม แบบที่เด็กๆระบายสีตอนนี้ไหมนะคะ เด็กๆค่อยทำไปนะคะ คุณครูไม่รีบค่ะ ทำไปได้เลยนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูคลิปอีกรอบดีไหมคะ ดูคลิปไปด้วยเนาะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆ สัปดาห์นี้เรามาเจอกันอีกแล้วนะคะ ในวิชา ลปะหน่วยสีแสนสวยนะคะ วันก่อนนะคะเราทำตัวหนอนหลากสีไปใช่ไหมคะ เรามาดูกันว่าวันนี้คุณครูมีศิลปะอะไรมาให้เด็กๆทำกิจกรรมกันนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาทำรุ้งนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูว่ารุ้งกินน้ำมีกี่สีนะคะ เดี๋ยวให้ครูจันเพ็ญแนะนำอุปกรณ์เลยค่ะ
อุปกรณ์ของเรานะคะลูก วันนี้มีถาดด้วยนะคะ อุปกรณ์นะคะ ถาดมีสี สีเทียนนะคะ สีเทียน ยี่สิบสี่ สี สิบสอง สีได้หมด กระดาษนะคะลูก กระดาษ เอ สี่ กระดาษเปล่าๆนะคะ แล้วก็ สีสายรุ้ง สีเทียนใช่ไหมคะ ก็จะมีสีม่วง คราม น้ำเงิน เขียว เหลือง แสด แดง มีเจ็ดสีนะคะลูก มีเจ็ดสี เดี๋ยวจะให้คุณครูไมค์นะคะวาดรูปนะคะก้อนเมฆสายรุ้งนะคะ เด็กๆดูนะคะว่าครูไมค์จะวาดยังไงนะ เด็กๆติดตามนะ
อ่า
เด็กๆดูนะคะ คุณครูใหม่จะเริ่มลงมือวาดรูปแล้วนะคะ
อ่า ครูจะเริ่มวาดจากก้อนเมฆก่อนนะคะ
อ่ะเด็กๆทำไปพร้อมกับคุณครูไมค์เลยนะคะ
วาดก้อนเมฆสองก้อน เสร็จแล้วครูก็จะวาดสายรุ้ง
เด็กๆวาดสายรุ้งเจ็ดสายนะคะ เพราะว่าเราจะใช้สีเจ็ดสีระบายสีสายรุ้งกันค่ะ
ช่วยกันระบายนะ เรามาช่วยกันระบายสีนะคะ ว่าสีรุ้งมันมีสีอะไรบ้าง เด็กจำได้ไหมเอ่ย มีสีม่วง มีสีคราม มีสีน้ำเงิน มีสีเขียว มีสีเหลือง สีแสด สีแดงนะคะ ครบเจ็ดเส้นหรือยังคะ เราซื้อมา
ครบแล้วค่ะ
อ่า
โอเคค่ะ
เรียบร้อยไปแล้วนะคะ เห็นไหมคะเด็กๆ เด็กๆเห็นไหมคะ โครงร่างมานะ ตอนนี้จะเป็นสายรุ้งแล้วนะคะ จะได้เป็นสายรุ้งแล้ว อ่า
ระบายสีกันเลยค่ะเด็กๆ
มาเดี๋ยวเราช่วยระบายก้อนเมฆนะคะ อ่า ช่วยกันช่วยกัน
เริ่มจาก สีม่วง
เริ่มจากสีม่วงนะคะเด็กๆ สีม่วง แล้วก็สีครามนะคะ
ขอสีฟ้า
อ่าเอาครูจันเพ็ญจะช่วยระบายครูน้องแก้งช่วยกันระบายนะคะ
ชุบชุบชุบอย่างรวดเร็วนะคะ นี่เราจะไปอย่างรวดเร็วเลยนะ
สีม่วงเสร็จแล้วนะคะ ต่อไปเป็นสี
คราม
คราม จะตามด้วยสีน้ำเงินนะคะ น้ำเงินเสร็จแล้วจะเป็นสีเขียวนะคะ เขียวเสร็จแล้วเราจะต่อด้วยสีเหลืองนะคะเด็กๆ ถัดจากสีเหลืองจะเป็นสีแสดนะคะ
ระบายเข้มๆเลยนะคะลูกเข้มๆเลยนะคะ สีเทียนมันจะเข้มมากเลยนะ สีเทียนนะเข้มมากเลย โอ้ช่วยกันหลายคนนี่เร็วเหมือนกันเนาะ
อันนี้จะเป็นการฝึกกล้ามเนื้อมัดเล็กของนักเด็กๆด้วยนะคะแล้วก็ฝึกการประสานสัมพันธ์ระหว่างมือกับตานะคะ
คุณครูเสร็จแล้วค่ะ
ใครที่ระบายสีไม่ออกนอกเส้นเลย แสดงว่า
คุณครูค่ะ
สายตากับการประสานสัมพันธ์กันดีมากๆเลยนะคะ
เสร็จแล้วค่ะ ครูค่ะหนูเสร็จแล้วค่ะ
สีสุดท้ายนะคะ เด็กๆจะเป็นสีแดงนะคะ
เรียบร้อยอ่ะเราซื้อมาชูชูผลงานค่ะค่ะ
ได้ผลงานแบบนี้นะคะเด็กๆ
อ่าเสร็จแล้วนะคะ
ของใครเสร็จแล้วสามารถโชว์ผลงานให้คุณครูกับเพื่อนๆดูได้นะคะ
นะคะ
แล้วก็อย่าลืมนะคะสำคัญเลย ส่งงานมาทางไลน์ด้วยนะคะ คุณครูรอตรวจงานอยู่นะ
เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเด็กๆ ตอนนี้จบแค่นี้จบคลิปแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ
คุณครูขาเสร็จแล้วค่ะ คุณครูขาคุณครูลืมเปิดไมค์ค่ะ
อ่าเด็กๆจ๋าเด็กๆเสร็จแล้วชูมาให้คุณครูดูค่ะเด็กๆคนไหนเสร็จเรียบร้อยนะคะ อ่าตัว
เสร็จแล้วครับ
อย่างของคุณครูใช่ไหมคะ นี่ตัวอย่างของคุณครู เด็กๆก็เสร็จเรียบร้อยคุณครูก็เสร็จแล้ว
ตกแต่งไหม คะ
เด็กๆอย่าลืมถ่ายรูปนะคะก็โชว์ผลงานด้วยนะคะแบบนี้นะคะถ่ายรูปแล้วก็ยิ้มโชว์ผลงาน นี้นะคะ แล้วส่งมานะคะโอเคไหมคะ โอเคไหมคะ วันนี้พอแค่นี้นะคะศิลปะนะคะศิลปะอาทิตย์หน้าน่าจะเป็นการทำกระทงนะคะเดี๋ยวคุณครูจะแจ้งว่าเราจะทำกระทงจากอะไรนะคะ โอเคไหมคะ อาทิตย์หน้าจะเป็นลอยกระทงใช่ไหมคะ โอเคใช่ไหมคะ ทำใบตองดีไหมนะ ไม่ต้องไปซื้อหรือว่าขนมปังดี
เอาไปตอง
หรือว่าเอาอะไรดี
เอาไปตองค่ะ
อ่าเดี๋ยวจะเดี๋ยวจะแจ้งนะคะ
เอาใบตอง
อ่าเดี๋ยวคุณครูจะแจ้งเด็กๆนะคะ ว่าอาทิตย์หน้าจะเรียน ทำกระทงเกี่ยวกับอะไรยังไงนะคะ อ่าอาทิตย์นี้ใครยังไม่เสร็จให้ไปทำต่อได้นะคะลูก ให้ไปทำต่อแล้วระบายสีให้สวยๆระบายสีให้เข้มๆแล้วอย่าลืมถ่ายรูปมาส่งคุณครูด้วยนะคะ สำหรับวันนี้พอแค่นี้ค่ะบ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ
อยู่
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ